สุดสัปดาห์นี้ฉันออกมาเยอะแล้วนะ ฉันจะระเบิด ฉันเลือกผิดคน พวกเขาขู่ฉัน ไม่จริงน่า คุณบอกว่าคุณรู้ว่าฉันจะยิงลูกระเบิดสีแดง อีกครั้งที่ระบบระดับล่างของบอร์ดปรากฏขึ้น ฉันเล่นไม่เก่งเลย ฉันเจ็บมาก ฉันใกล้ตายแล้ว ว้าว ครั้งนี้ได้ 17 ลูกเลยเหรอ ฉันมีอาหารเยอะแยะเลย เย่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 ฉันบอกแล้วว่าโชคดีของฉัน ลูกระเบิดสีแดงก็ออกมา ลูกระเบิดอะไรก็ออกมา ครั้งต่อไปจะเป็นลูกปืนใหญ่ นี่คือเสน่ห์ของสนามแข่งเพื่อนๆ แค่ได้ของดีที่เปิดเองก็ ฮ่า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 มานี่ มานี่ อาอาอาอะ